โอเคนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่และมือเก่านะครับ ในการลง Killbox นะครับ โอเค หน้าตาของ Killbox นะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เป็นห้องที่มี เอ่อ เรียกว่า เป็นปุ่มนะครับ ให้กดนะฮะสำหรับเข้าไป สะเดาะหรือว่าตัด สายไฟนะครับ มันจะเป็นห้องอยู่ห้าห้องนะครับ แล้วก็ในห้องเนี่ยมันต้อง เป็นผู้เล่นที่จะต้องมีทักษะในการไขแล้วก็ตัดระเบิดนะครับ หรือว่าตัดสายไฟนั่นเองเข้าไป เปิดประตูนะฮะ อ่า แล้วทีเนี้ย ไอห้องตัวเนี้ยมันจะมีทุกบังเกอร์เลยนะครับ คือถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะอยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะอยู่แบบโซน ช่วงแบบข้างล่างของบังเกอร์เลยฮะ จะมีแน่นอนหนึ่งบังเกอร์เนี่ยต้องมีหนึ่งห้องแน่นอนนะครับ และทีเนี้ยการที่เราจะเข้าห้องนี้ได้เนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราต้องเตรียมนะครับ นี่เราจะต้องมี สิ่งนี้นะครับ นี่มันเรียกว่าคีย์การ์ดนะครับ คีย์การ์ดเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันสามารถเข้าบังเกอร์นั้นได้นะครับ มันจะระบุนะครับ นี่นะครับไอ้ตรงคำว่า Killbox in เอ หนึ่ง นะฮะ อันนี้มันจะระบุว่าคีย์การ์ดตัวเนี้ยเป็นคีย์การ์ดของ บังเกอร์ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ข้างล่างสุดนะครับ เอ่อ เห็นมันจะมีตัวเลขอยู่ใช่ไหมครับ นั่นคือระยะเวลา ของคีย์การ์ดเนี่ยครับที่สามารถลงได้ คือถ้า คีย์การ์ดใบไหนที่ไม่มีเวลาแล้วครับ คีย์การ์ดใบนั้นก็จะถือว่าเสียไปนะครับ ไม่สามารถเอาไปลงได้นะครับ อันนี้มันก็จะบอกว่ามีเวลานะครับ ระยะเวลา ในการที่สามารถเอาไปลงได้นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ สามสิบหก นาทีนะครับ อ่า อ่าเนี่ยฮะ จิ้มอีกรอบก็หายไปสี่วิแล้วนะฮะ โอเค ของต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมมาสำหรับ การลง Killbox นะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่งเลย นะครับ อุปกรณ์สะเดาะ นี่ต้องมีแล้ว นะครับ อุปกรณ์สะเดาะ อ่ะ เก็บมา เก็บมาก่อน นะครับ อุปกรณ์สะเดาะเนี่ยจะใช้ในการไข นะครับ ไข Killbox ครับ อ่ะ คุณเตรียมมาเลยนะครับ สอง ก็คือคุณจะต้องมีคีม อยู่นี่ คีมนะครับ ใช้สำหรับ ตัดสายไฟเพื่อเปิดห้องนั้นครับ แล้วก็ เอ่อ พอเปิดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็น ห้องสำหรับการไขนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต ให้ดู ในรายต่อไปนะฮะ ต่อไป นะครับ ถุงมือยาง เตรียมมาทำไม ถุงมือยางเนี่ยจะต้องเตรียมมาเพราะว่า ในห้อง Killbox อะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ห้องครับ แล้วก็ล็อกเนี่ย มันจะมี เป็นห้องหนึ่งเลยแน่นอนว่าจะเป็นห้องล็อกทองครับ แล้วก็มีหนึ่งห้องเนี่ยจะเป็นล็อกเงินครับ แล้วก็ อีกสองห้องนะครับ จะเป็นล็อก iron นะครับ สี่ห้องแรกเนี่ยมันจะมีไฟฟ้าครับ อ่า แต่ทุกห้องเนี่ยจะมีหนึ่งล็อกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพไปดูนะฮะ และทีเนี้ย อีกห้องนึงนะครับ ก็คือห้องสุดท้ายเนี่ย ห้องที่ห้าเนี่ย มันจะเป็นห้องที่เป็นล็อก iron นะครับ แต่ไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ห้องนั้นเนี่ยมันจะมีล็อก iron เนี่ยสองชิ้นนะครับ ที่เราจะต้องสะเดาะทิ้งไปนะครับ สิ่งที่จะได้นะครับ จากการลง Killbox ก็คือหนึ่งเลยเราจะต้องได้นะครับ คือชิ้นส่วนในการทำ ซี โฟร์ นะครับ ในการทำ ซี โฟร์ หนึ่งชิ้นนี่คือชิ้นนี้ อันนี้คือ ซี โฟร์ ที่ประกอบแล้วนะครับ เราต้องมีส่วนประกอบนะครับ ทั้งหมดนะฮะ สี่ชิ้นนะครับ โดย สองชิ้นแรกนะครับ มันจะมาจากการลง Killbox หรือว่าจะไปรอหาใน AirDrop ก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะออกมายากมากเลยครับ คือชิ้นนี้เลย หนึ่งเลย Timer ครับ นี่ ซี โฟร์ Timer อันเนี้ยจะ drop ในห้องล็อกทองนะครับ หรือจะเป็นแพ็คนะครับ แพ็ค ซี โฟร์ ตัวนี้ก็จะ drop ในห้องล็อกทองเหมือนกัน ก็คือเมื่อเราเปิดไปแล้วเราสะเดาะห้องล็อกทองได้ห้องหนึ่งเนี่ย มันจะ drop อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จากสองอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วต่อไปนะครับ ไอตัว ซี โฟร์ Detonator เนี่ย อันเนี้ยเราจะได้จากการตัดผีระเบิดนะฮะ อ่า อันนี้กับ Keypad สองชิ้นนี้มันจะสุ่ม drop นะครับ จากการตัดผีระเบิดหนึ่งตัวนะครับ จะ drop มาหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ จากสองชิ้นนี้ โอเค ต่อไปก็คือหน้ากากกันแก๊สนะครับ นี่ที่เราจะต้องเตรียมไป เพราะว่ากรณีที่ระยะเวลานะครับ มันลดไปผมจำไม่ได้ว่าเหลือประมาณหกนาทีหรือว่าห้านาทีเนี่ย แก๊สมันจะลงครับ จะทำให้เราเนี่ยแสบตาครับ แล้วก็เลือดเราจะลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วในส่วนของหน้ากากกันแก๊สก็จะมีสองแบบครับ อันนี้ผมจะเรียกว่าแบบครึ่งใบแล้วกัน ใส่มันจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นครึ่งเดียวครับ เวลาเรามองเห็นนี่ครับ มันจะไม่เสียวิสัยทัศน์ครับ ตึ๊ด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 นี่ฮะ อันนี้ผมเรียกครึ่งใบนะครับ กันแก๊สได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ อ่า แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นเต็มใบนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะลางๆหน่อย เนี่ยฮะ มันกันแก๊สได้เหมือนกันเลยครับ ก็คือถ้าเลือกได้ผมก็จะเลือกเป็นชิ้นเล็กนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เสียวิสัยทัศน์ในการมองเห็น นี่ฮะ เวลาเราเป็น first person ในการสะเดาะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มจากการ craft lockpick กันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราโซโล่หรือว่าแบบเราไปกับเพื่อนที่แบบไม่ได้เยอะมากครับ มันจะทำให้เราครับไม่เสียเวลาในการตัดและไขนะฮะ เราก็น่าจะต้อง craft lockpick ไปจากข้างนอกเลยฮะ อันนี้ไม่ใช่ละ วางไว้ตรงนี้ <laughs> อ่ะ มามามา เรามา craft lockpick กันก่อน แกะกล่องนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการ craft lockpick นะครับ สำหรับสายสะเดาะเนี่ยเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าวิธี craft lockpick ก็ craft ยังไงนะครับ แกะให้เร็วนะครับ โดย ขั้นแรกนะฮะหรือว่าใครยังไม่รู้ก็ได้นะ ขั้นแรกนะครับ เราแกะออกมาก่อนหนึ่งชิ้น หรือว่ากี่ชิ้นก็ได้ครับ แกะออกมาบนพื้นก่อน อ่า ทีเนี้ย เราไปที่ craft ครับ หาครับ หาจิ้มคำว่า craft lockpick นะครับ อ่า ตรงนี้นะฮะ แต่เราจะกด craft ก่อนเลยนะครับ ถ้ากด craft เลยเนี่ย มันจะเป็นการ craft lockpick เลย นะครับ เราต้องกลับมาที่ inventory นะฮะ แล้วก็มาคลิกขวานะครับ จึ๊ก แล้วก็ กดมาที่ exam นะครับ แล้วก็กด craft ครับ อันนี้มันยังไม่ได้ craft lockpick นะครับ แต่มันจะเป็นการแกะ bobby pin ออกมาจาก safety pin box นะฮะ นี่ ก็จะ craft ออกมานะครับ อ้าว แล้วเรา craft ไปอย่างเงี้ย มัน มันไม่เต็มกระเป๋าเลยฮะ เต็มแน่นอนครับ คือหลังจากเรา craft เป็นชิ้นๆแบบนี้ไปนะฮะ เราก็จะเอามา รวบรัดนะฮะ โดยการมาที่ นี่ครับ Bundle of Bobby Pin นี่ เราก็จะ craft เป็นก้อน จับมันมัดรวมกันฮะ มัดรวมกันไว้เลย โอเค มันก็จะได้มาเป็นก้อนๆแบบนี้ฮะ เก็บไว้ ทีนี้เราก็กลับมาเหมือนเดิมครับ กลับมาครับ แกะกล่องเหมือนเดิม เราขึ้นอยู่ว่าเราใช้เยอะขนาดไหนนะฮะ เราก็เอาเท่าที่แบบกระเป๋าเราเก็บไว้ฮะ ว่าเราเป็นมือสะเดาะเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะ พกแต่อุปกรณ์สะเดาะอยู่แล้วครับ แล้วถ้าเราแบบลงสองคนขึ้นไปอย่างเงี้ย เราก็ให้แบบคนอื่นเป็นคนเคลียร์ผี หรือว่า เราเป็นคน สะเดาะอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องไปเคลียร์ให้ครับ ให้คนอื่นจัดการให้ ทำหน้าที่นั้นให้เรา เราก็มีหน้าที่ตัดแล้วก็ ไขอย่างเดียว หรือถ้ามีคนตัดนะครับ ให้คนอื่นไปตัดก็ได้ อ่า เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะ craft lockpick ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ที่ผมลงนี้ผมโซโล่นะครับ สำหรับใครที่อยากโซโล่เนี่ย แนะนำเลยว่าคุณจะต้องเตรียมกระเป๋าไปเองนะฮะ อีกหนึ่งใบนะครับ เพราะเราไม่สามารถ เก็บของได้หมดนะครับ ในจากกระเป๋าที่เราสะพายอยู่เนี่ย เพราะปืนเนี่ยมันมี ทั้งหมดเนี่ยสี่ห้องเลยฮะ หรือบางบางครั้งเนี่ยในบางห้องเนี่ยมันก็จะ drop เป็นแบบพวกชุด ghillie อะฮะ จะมี ghillie ดำ ghillie ชมพู แล้วแต่นะครับ สลับกันไป ghillie เขียวอย่างเงี้ย โอเค แล้วเราก็ craft lockpick เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราเก็บในกระเป๋าได้ประมาณนี้ หรือจะใส่ให้เต็มเลยก็ได้นะฮะ นี่ครับ พื้นที่ยังเหลือนะฮะ เอาผมเอาชิ้นนี้วางไปก่อนนะครับ อ่ะ มาทีนี้เราก็มาถือกระเป๋าบ้างดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่กรณีที่เราแบบไม่มีหน้ากากกันแก๊สแบบครึ่งใบนะฮะ เรามีหน้ากากกันแก๊สแบบเต็มใบเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่ก่อนก็ได้นะครับ เรารอให้แก๊สลงก่อนนะครับ เราก็เข้าไปตัดหรือว่าสะเดาะก่อนก็ได้ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ กดไปเลย
Hello, dear contestants, and welcome to the Killbox.
อ่านี่ครับ นี่นะครับ ระยะเวลาในการสะเดาะนะครับ จะมี สิบห้า นาทีนะครับ เริ่มต้น
If you're wondering why that's the name of the show,
โดยในการตัดพลาดครั้งหนึ่งเนี่ยครับ
well, I'm sure you'll find out.
ผมจะพูดแข่งกับเขาปะเนี่ย
Here are the rules. You've got fifteen minutes to show us how skillful you are.
การตัด พลาดครั้งหนึ่งเนี่ยระยะเวลามัน ก็จะลดลงนะครับ
Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like.
อ่า เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัดพลาดระยะเวลาจะลดนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนคนด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงจะดังเกินไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงลงนิดหนึ่งนะครับ มาสักประมาณนี้ ได้ยินไหม เออยังดังอยู่ อ่า ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเบาเกินไปครับ มันจะทำให้เราสะเดาะไม่ได้ยินนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเนี่ยจะต้องหาเป็นห้องที่มีล็อกทองก่อนนะครับ เพราะว่า เออ
And here I am, thinking you're going to be a star.
นี่ไง ระยะเวลา ลดไปแล้วฮะ ผมพลาดไปหนึ่งครั้งนะครับ
How foolish of me.
เอาสองครั้งฮะ ตัดไปเรื่อยๆครับ อย่าซีเรียสครับ ผีลงมาแล้วก็เคลียร์ก่อนนะครับ คือไม่งั้นเนี่ยผีมันจะตกตอนเราตัดได้ นี่ไงมาแล้ว นี่ไงฮะ เนี่ยเนี่ยมาละ มาละ ผีมันจะลงไม่เยอะนะครับ ถ้าเราลงคนเดียวเนี่ยฮะ แนะนำว่า เอ่อ เอาดาบปลายปืนมาลงจะดีที่สุดนะครับ มันจะไม่กระเด็นนะครับ ไปโดนคนอื่นด้วย กรณีที่เราแบบลงกันหลายคนนะฮะ เดี๋ยวผมไล่ตัดก่อนเลย โอ้ สายพันจัง อ่ะผีลงละ
And you just officially blew it. Your mother would be ashamed by your pathetic performance.
ไป อยู่ไหนเอ่ย โอเค ไม่มีแล้วฮะ คือข้อดีข้อเสียในการลงก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ข้อดีในการลงคนเดียวก็คือเนี่ยถ้าเราตัดพลาดเหมือนเมื่อกี้ ระยะเวลามันก็จะ ลดน้อยลงแล้วก็
I want to inform everyone that we are upgrading Killbox
ผีก็จะลงน้อยลง นะฮะ แต่ข้อเสียก็คือจะไม่มีคนช่วยเคลียร์ผีให้เรานะฮะ
acoustics and blood draining.
อ่าเรา
They say the more the merrier.
ต้อง ดูแลตัวเองนะครับ
So let's make it a party.
อ่าเรียบร้อย ต่อไปเราก็ต้องหาล็อกทองก่อนเลยนะฮะ เพราะแน่เป็นล็อกที่ไขยากที่สุดนะครับ อ่านี่ล็อกเงินนะฮะ อ่าเจอแล้วล็อกทองนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องใส่ถุงมือนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟฟ้าช็อตเรานะฮะ ไขไปเรื่อยๆครับ อ๋ออย่างหนึ่งก็คือผมแนะนำให้เอา Advanced Lockpick มาไขล็อกทองนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้แบบเราไขง่ายฮะ แล้วก็เราจะไม่สูญเสียทรัพยากรเยอะเกินไปครับ เอาพังไปหนึ่งอันละ อ่า Advanced Lockpick หมดไปแล้วฮะ ไขไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องรีบ ระยะเวลาเหลือๆเลยฮะ กรณีที่ผีลงมาเนี่ยแนะนำให้เคลียร์ผีก่อนนะครับ
Tick tock,
อ่ามาแล้ว
tick tock,
อ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์ผีกันดีกว่า
tock.
นะครับ
They say the more the merrier.
มีไหมเอ่ย
So let's make it a party.
เออเออเออ โอเคเรียบร้อยนะครับล็อกทองเราเปิดแล้วนี่ เรามาดูของกันอ่ารอบนี้เราได้เป็นแพ็ค ซี โฟร์ นะครับ ไป ต่อไปมันก็จะเป็นล็อกเงินนะฮะ ที่มีความยากรองลงมานะครับ อ่ะเราสะเดาะล็อกเงินกันดีกว่า โอเคถุงมือพังอีกแล้วฮะ เสียไป อ่าคุณผู้ชมสังเกตไหมฮะ lockpick เราเริ่มจะหมดแล้วฮะ lockpick โอเคหมดแล้ว ทีนี้กรณีแบบ lockpick หมดนะครับผมก็ เข้าไปห้องที่เราสะเดาะเปิดไปแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับเราจะมา craft ใน นี้จะได้ไม่โดนผีตบ
I want to remind everyone that the new Killbox memorabilia keychain can be found in our store.
ฮะ เราก็ craft ไป เรื่อยๆ
Order yours now. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
อย่าลืมดู fame point ด้วยครับ fame point ที่เตรียมเข้ามาอย่างน้อยๆน่าต้องมีสักร้อย fame point นะฮะ กันเหนียวไว้ฮะ เพื่อใช้ในการสะเดาะนะครับ ครับไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยครับมันทำให้เราแบบเร็วมากไม่ต้องมานั่งแกะกล่องอยู่ฮะ โอเคเรียบร้อย เก็บเข้าตัวเลยครับ อย่าลืมใส่ถุงมือนะครับ มันระยะเวลาเริ่มจะหมดแล้วครับเดี๋ยวผมต้องรีบนิดนึงนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ เปิดไว้ก่อนเลยค่อยมาเก็บปืนนะครับ อ่าห้านาทีแสดงว่าห้า ห้านาทีนะครับมันจะทำให้แก๊สลงนะฮะ
Ew, what is that smell? Did you fart again?
แม่แก๊สมาฮะ
I sure hope you brought a gas mask. The Killbox is brought to you by the Tech One Corporation.
โอเคเปิดไปก่อนนะครับ
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย โอเค โอเค เหลือห้องเดียวนะครับ อ่า ทีเนี้ย เราสะเดาะห้องไฟฟ้าหมดแล้วใช่ไหมครับ ห้องเนี้ยมันจะไม่มีไฟฟ้าครับ นี่ครับคุณผู้ชม แต่ว่ามันจะมีเป็นล็อก iron สองล็อกนะครับ นี่ไงฮะ ถอดถุงมือได้เลยนะครับ มันทำให้ lockpick แตกยากขึ้นนะครับ อ่า หนึ่งล็อกนะครับ โอเค สองล็อกนะครับ เรียบร้อย ทีเนี้ยเราก็เปิดครบทุกห้องแล้วครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาเก็บปืน ไปฮะ อย่าลืมตรวจค้นไอ้พวกแบบกล่องข้างนอกด้วยครับ ถ้ามีเวลาเหลือนะฮะ เพราะมันมีโอกาสที่จะ drop Barrett ด้วยนะครับ กรณีที่แบบเป็นแบบเนี้ย แต่งก็ได้ครับ แต่งปืนก็ได้ มันจะได้ save พื้นที่นะครับ save พื้นที่ในตัวเรานะฮะ อ่ะ ใส่ไป save พื้นที่ไว้นะครับ ไป อ่ะเนี่ย พวกกล่องพวกนี้อย่าลืมเปิดด้วยนะครับ
Prisoner safety is a standard we care for deeply in Tech One.
เนี่ยมีของด้วย เหลือสองนาที
It's getting a bit boring.
เออเออ
Here, have a bit of entertainment.
เออเออ อ่ะ อันนี้ล็อกทองแน่นอน ถุงมือยางวางเรียงรายเลยฮะ เป็นล็อกเงิน อ่า ล็อกเงินนี่ฮะ Barrett ส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่เลยคือจะ drop ที่ล็อกเงินนะครับ ห้องล็อกเงินจะ drop Barrett หรือไม่ก็บางครั้งก็จะ drop ในห้องที่มีสองล็อกอะครับ คือถ้าลงสองคนก็ให้อีกคนนึงแบบมาช่วยเก็บของก็ได้ครับ คนเดียวมันจะไม่ทันแบบนี้ฮะ ได้ไหมเนี่ย อ้าว อยู่นี้ อ่ะ โอเคอีกชิ้น โอเค เวลาเหลือก็แบบ search ๆเล่นดูนะฮะ บางครั้งแบบอาจจะได้ปืนเพิ่มนี่ไง โอเค นาทีละ มันจะมีกรณีแบบบางครั้งเราหลุดอะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถกด Killbox ได้นะครับ เดี๋ยวตอนระยะเวลามันเหลือ สามสิบ วิสุดท้ายครับ ไอตัว Killbox ครับ มันจะเปิดเองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดินเล่นก่อน รอดูนะฮะ เคลียร์ผีด้วย แล้วก็จะมีเลเซอร์ลงมานะครับ สามสิบ วิ อ่ะ มาแล้วเต็มตัวครับ
Thirty seconds left.
นี่ประตูจะเปิดเองนะครับ แล้วก็เลเซอร์จะลงมา
Roses are red, violets are blue. Here come the lasers to cut you in two.
โอเค เดี๋ยวมาดูของที่ได้จาก Killbox นะครับ นี่ชิ้นแรกที่เราได้เลยก็คือ
Ten seconds.
นี่ครับ แพ็ค ซี โฟร์ นะครับ เอาไปใช้ในการ craft ซี โฟร์ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเนี่ยครับ
Five,
พวกปืน
four,
นะครับ
three,
เหล่าปืนเนี่ยก็จะได้เป็นแบบเป็นเซตนะครับ
two, one.
เนี่ยคาก็จะมาแบบหนึ่งเซตเลย พร้อมอุปกรณ์แต่งนะครับ ไหนบ้างเอ่ย เมื่อกี้ผมรีบ อุปกรณ์แต่ง มีปลายปืน บาเลตนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นผมขออนุญาตจบคลิปนะครับ ลง Killbox โดยการโซโล่ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ มีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ